ขึ้นยัง ขึ้นยัง
สวัสดี นี่คือคลิป Happy Wheel ตอนนี้เราไม่เล่น Happy Wheel แล้ว เดี๋ยว
ไม่ยอดต้องไปกลับไปเล่นเกมหัวร้อนอีกครั้ง
นี่ นี่คือญาติของผม เขากำลังจะเล่นเกมหัวร้อน
เล่นเกมหัวร้อนกว่าเดิมก็คือ slither dot io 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 เฮ้
มันแหลก
ย
ในคอมทำฉันปวดหัวเพราะว่ามันแหลกมาก
แรกมีความแรกเยอะใช่ไหม
เยอะมาก
แต่ฉันไม่มีความแรกเลยสักนิด
และฉันก็เปลี่ยนเกม ฉันมาเล่นเกมแพ็กแมน วันนี้ฉันต้องกินให้ได้
เอ๊ะมามาเล่น เกมเดียวกันโอ้ยโอ้ยโอ้
แพ็กแมนก็หัวร้อนนะแตงกวา
ย หัวร้อนเลย มันก็ว่า Slither ก็หัวร้อนพอเลยนะ แบบถ้ายิ่งแบบมือถือเล็กๆมันยิ่งหัวร้อนกว่าเดิม ฮะสวัสดีครับผมชื่อหนึ่งเอ้ย นั่น ไม่ใช่ ขาแกจะจับขาแกนี่ประเทศไทยนี้ใช้กันในโลก กินมันให้หมดอ่ะกินกินเริ่มจากตัวเล็ก จะตาย
อ้าว no
แพ็กแมนเหรอ
จบแพ็กแมนว่า แกทำฉันเสียใจ ฉันเกลียดแกเกมแพ็กแมน เล่นเกมสลิเทอร์ดีกว่า
เฮ้ย ตัว ไอ้ไอ้ตัวนั้นนะเยอะจังวะ เออดิ โอ้ยไม่ไหวแล้ว
เล่นเกมเลโก้ดีกว่า
มันใหญ่ เกินไปนะ โอ้ยโอ้ยลุมรุมมันรุมมันโอ้ยเพื่อนไม่รอดแล้วเหรอเพื่อน เพื่อนไปช่วยเพื่อนไปช่วยแล้วเพื่อน
แต่กว่านะกำลังจะเล่นสลีเทอร์
มาต้องนายมัน
ดีไหมเนาะ
เพื่อตาย
ไม่เล่นสลีเทอร์ดีกว่าเล่น เลโก้
ขอไว้อะไรให้กับไอแดงสิบนาที อืม ไอ้ก็เคยฟังเพลง I Believe I Can Fly แล้ว
นี่นะครับผมกำลังจะเล่นเกมแต่ตอนนี้ขอลาไปก่อน พอดีเวลาหมดแล้ว บ๊ายบาย บาย I can see you later.